นี่มันโจรไอ้นี่มันตำรวจไอ้เหี้ยไหน หันมายิงมันไหนเออยิง
จริงเหรอ เฮ้ย นึกว่าโจรยิงดิเต้ยิง
ยิงเหี้ยอะไรกูโดนจับมาแล้วเนี่ย
ไปนะ
ไม่ได้
นึกว่าเพื่อนนะใครจะไปรู้วะ
ไอ้ท้ามึงมาเปิดคุกให้กูหน่อยเร็ว
อ้าวโดนจับในคุกเหรอ
เออดิเหี้ยกูโดนจับกลับไปเลยเดี๋ยวมันไปฆ่าแล้วมันยิงเอ้ยมันจับกู
กูมารับหน้าคุกแล้ว
ใช่เหรอ
กูรอหน้าคุกอยู่
กูกำลังเปิดประตูกำลังลง
มีฮอตำรวจมีฮอตำรวจลง
แล้วกูลงแล้ว
มีฮอลงกลางคุกเลย
ลองดูมันสีอะไรมันอาจจะเป็นเพื่อนเราเว้ย
คนยิงคนยิง
มาแล้ว
นี่ไงกูออกแล้ว
ไปเลย
ไปเชี่ย Transformer
เฮ้ยเดี๋ยวร้านโดนัทร้านโดนัทมานี่มานี่มานี่
ที่แต่
เบียร์
แต่ละ
มานี่มานี่
ฮะ
ร้านโดนัทร้านโดนัท
ที่แต่เราไม่มีปืนนะเว้ย
ความ
เอามือไปทำรูปปืนแล้วก็
พิวพิว
ส่งเงินมาพิว
นี่ไงวิทยาพันธ์เต้ ขวามือขวามือ ไหนไหนเข้าพิพิธภัณฑ์เลย
กูไม่มีปืนกัน
ตามมาก่อนไม่เป็นไรพิพิธภัณฑ์ไม่ใช้ปืนถ้าเข้าแล้วเข้าเลย
เนี่ย
ไอ้โป่ง
นี่ไงเนี่ยขวาบนขวาบนอ่ะเฮ้ยรถไฟ
ฮะ
ทำรถไฟชน
ไม่มีกันในรถไฟ
ไปนะกูติดอยู่ตรงนี้ติดลมไหนมึงอยู่ไหนอ่ะ
ลงมาลงมาลงมาข้างล่าง
เดี๋ยวกูเกาะหลังคาไปเดี๋ยวกูเกาะหลังคาไปไป
ไปเลยกูมองหลังให้
ดีมองหลังไอ้เหี้ยล่างไปกับพื้นเลย ไอ้ไหนอยู่นู่น
กูลื่นเข้าใต้ท้องรถแล้วมันก็เหยียบกูแล้วก็ทิ้งกูไว้ตามทาง
อ๋อไม่ได้ กูจำไม่ได้ว่าเล่นยังไง แต่เราต้องขโมยกระดูกอ่ะ
เออโดนไอ้เหี้ยกูโดนตะลาม แก๊ปโลนแก๊ปโบนแก๊ป
เก็บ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 
เก็บอะไรอะ
กระดูกไง
อ๋อ
เออ
แล้วใครเขายิงอะไรกัน
มันต้องรอดกลับไปด้วยนี่กูจำผิดอ่ะใช่ปะ
เออ ไปทางไหนไปทางไหน
มันจะมีรูปภาพมีอะไรเต็มเลยอะไปรับกูไปรับมึงลองนั่นแหละ
เออเราต้องไปทางไหนอะกูลืมไปแล้วอะ
มันกลิ้งกลิ้งแล้วอ่ะ
เออลองดูลองดูก่อนก็ได้ว่ายังไง
ไอ้เชี่ยกูจะตายแล้วว่ะ กูตายแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวบทนี้มันจริงจังแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยกูออกมา
เฮ้ยมีคนติด
โอ้โหเหี้ยฮอโฮโลแกรม
มีคนติด alarm
นั่นมันตำรวจ
เชี่ยวมาได้แล้ว
นี่ไงเราไปทางไหนอะไอ้เชี่ยกูได้ยินเสียงฮอ
ต้องไป criminal base
รีบเงิน รีบขนเงินกลับใช่ต้องเอาเงินกลับ
ช่วยด้วยไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นทิ้งไอ้เหี้ยมีฮอแล้วมันทิ้งอ่ะ
เราคนเดินดินเหรอ
ไอ้นายก่อนราคามาเลย
ไอ้เชี่ยไม่เอาแล้วก่อนหลังคาเดี๋ยวกูโดน
ไม่เป็นไรไม่มีตำรวจเนี่ยตำรวจไม่ได้ไปนาน
ไอ้นี่อีกกูขึ้นจี๊ปกูดีกว่า
ไม่โดน
มันเหยียบแต่ท้องรถนะ
ไป เอ้ามันเปลี่ยนเป็นรถไอ้นี่ได้ด้วยเหรอ
มานี่มานี่ ไม่นี่รถกู
ไม่เอ้าแล้วรถไอ้ไทม์หายไปเลยนะเมื่อกี้
ทำไมโจรมันเยอะจังวะ
ก็นะโควิดมันก็ตกงานกันเยอะนะ
จริงเฮ้ยเชี่ย
ไอ้เชี่ยไหน
เฮ้ย มันไม่เห็นนะมันชนกูอะกูไม่เห็นนะเว้ยไปเร็วรีบวิ่งไปก่อนที่พวกมันจะขัดเรา
เออไอ้เหี้ยเราโจรด้วยกันนะเว้ย
อะไรนะ ส่งกันมาไอ้โจรจอกของตัว
ไม่อ่ะ
ไป เอ้า
กูต้องไม่มียังไม่มีเอเคไปลูกซองก็ได้
อะไรได้ เอ้า
ไปเลยเดี๋ยวกูมองหลังให้ กูเป็นไฟท้ายมึงเอง
ตุ๊กตาหลังรถ
ปี๊บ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 
อ่ะเอาปี๊บปี๊บล่วงไปแล้วปี๊บปี๊บ
กูร่วงอีกแล้ว เฮ้ย
รถไอติมที่ไหนจ้า อ๋อรถไฟ
เท่เท่เท่ปล้นร้านโดนัท
กูจะซื้อปืนนะ
เชี่ย ส่งเงินมาให้หมด
ยังไง
<laughs> กลัวเปล่ากลัวเปล่าตกใจเปล่า
เชี่ย750
เชี่ยก็ดีกว่าไม่ได้นะเว้ย
โคตรยอดเยี่ยมกูรวยแล้ว
เออกูไม่มีเงินให้มึงปล้นแล้ว
กูปล้นไปหมดแล้วไง
เย่มาก
แล้วขายโดนัทนะเว้ยไม่ใช่ร้านปริ้นเงินตำรวจมันอยู่ไหนกันหมดวะ ไอ้เชี่ยตอนแบบเดินเล่นๆกันเนี่ยไม่เจอ กูจะปล้นเท่านั้นแหละ
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวนี้มึงไปอัปเดตรถมึงให้แบบนั่งกันได้4
เห็นแต่ไกลเลย
คนเพิ่มเบาะหลังหน่อย
เดี๋ยวไปนั่งในห้องเครื่องมันไม่สำคัญว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยอยู่ที่ใครอยู่ในห้องเครื่อง
ใครอยู่ในห้องเครื่องคืออะไรวะ เดี๋ยวมึงเอาคนไปปั่นอยู่ข้างในได้ไงวะ
ไม่เคยดูเหรอเรื่อง Monster Truck อ่ะเนี่ยรถตำรวจเตรียมตัวเตรียมตัวเราจะยิงตำรวจกัน เฮ้ยนี่ไงได้แล้วร้านเพชร
ปล้นอยู่คนปล้นอยู่
นี่ไงร้านเพชร
มีคนปล้นอยู่ไหมอ่ะมีคนอยู่ข้างในมีคนอยู่ข้างใน
ใช่
เราเข้าได้อ่ะ
เราก็ปีนเข้าจากหลังคาดิ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
เนี่ยมันก็เข้ามาในตึก มันก็เข้ามาใน
ตำรวจไง
ตำรวจอยู่ชั้นหนึ่งกูเอารถชน
ตำรวจหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเรายิงเอาเดี๋ยวเรายิงช่วยยิง
มันอยู่
โอ้ยเฮียล่วงไอ้เต้
อย่าง เจ็บปะเจ็บปะ เลือดหายปะ
โอ้โหเจ็บใช้ได้เลยอะ
กูยิงจากชั้นบน
กูเป็นโจรรักสงบกูไม่ใช้อาวุธ
เป็นไซรัสเหรอ
อย่าเป็นโจรเลย
เฮ้ยกูยิงโดนนัดนึง
ตำรวจยิงล้อกูแล้ว
ตายตาย
ตายแล้ว
กูยิงโดนหมดอ่ะเมื่อกี้เอ้ยมันยังไม่ตายมันหมอบปะ
สวย ตายแล้วปะ
เคเชี่ย bounty กู1,500
อันนั้นในพง
ค่าหัวกู1,500
ไหนวะใครจะมาทำอะไรเพื่อนกูอีกเดี๋ยวยิงแม่งเลย ไม่ได้
โอ้โห มันยากจังวะไอ้เหี้ยในการหลบเลเซอร์เนี่ย
เล่นเป็น เล่นเป็น เล่นเป็นตำรวจอาจจะได้รวยกว่าก็ได้นะ
เออเอาปะ
โจรแม่งเยอะจัดไล่ยิงเดียวก็ได้แล้ว
เราไปเล่นตำรวจด้วยกันน่ะน่าจะได้นะเพราะว่าตำรวจยังไงมัน spawn ที่เดียวกันนะ
เออก็จริง
เออลุมยิงเอาเลย
อ๋อตายแล้ว
เพิ่มหลบยากเกินไอ้เหี้ย
ไปไปยิงโจรกันดีกว่าจับผู้ร้ายดีกว่า
อยู่ตรงไหนกันนะอยู่ตรงไหนกันนะ
กูอยู่ป้อม
อ่ะ
อยู่ป้อมเหมือนกันเอาละ
ไอเต้ มันอยู่คนละป้อมมันดิไปเจอกันในเมืองก็ได้เดี๋ยวก็เจอ
ใช่ เฮ้ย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 มาคนละพวกกับเรา
เนี่ยโจร อันเนี้ยโจร
ยิงแล้วยิงแล้ว <laughs> วิสามันวิสามัน
เรียบร้อยเดี๋ยวเราต้องจับไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครมันเอาเอ้ยมันมีคนยิงเราอ่ะแป๊บนึงนะกูโดนยิงไอ้เหี้ย ไหนหลบก่อน
เออ
เสียเลือดเสียเลือด
เออเออกูจะตายแล้วเนี่ย
ลงเลยลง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 
นั่นไง
กูยิงอยู่ยิงอยู่ ใครจับวะไอ้โง่ไอ้โง่ยิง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 
แฟนคลับ
กูยิง
อย่าพึ่ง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 
มันจับไปแล้วมันจับไปแล้วกูยิงไปตายเลยเฮ้ยใคร
อ๋อจับไปแล้ว เฮ้ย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  โอ้โห บุดแรงชิบหาย
ไอ้เชี่ยเกาะแม่งหนามาก เชี่ยยิงไม่โดนเลย
ตรงไหนกันนะ
กูโดนใครไม่รู้มันยิงไอ้เชี่ยมอไซค์เร็วอ่ะแม่งยิงกูตายเลย นี่ไอ้เชี่ย
ปืนแปลก
ไม่อะ เก๋าเหรอเก๋าเหรอยิง
ๆตายแล้ว
แล้วเราจะได้ตังค์ไม่ได้ยิงมันทิ้งนะ
แม่ง แล้วไง
ไม่รู้ต้องจับเท่านั้นน่ะ
วิสามันเนี่ย
คิดว่านะ
เก๋าเอ้ย
นี่ไง
อุ้ยหลังเข้ามันยิงมันยิง
โอ้โห
ยิงอยู่ยิงอยู่
มึงก็ปืนช็อตไปยิงมันดิปืนช็อตไปยิงมัน
ฮอตอยู่ กูตายเฮียมันเล่นยากอ่ะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
แต่มันปล้นอะไรวะ
กูกำลังมาจับโจรปล้นเพชร
ปล้นแบงค์น่าจะง่ายเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วคนปล้นแบงค์เรียบร้อยโอ้โหเฮีย
ได้เลย
8,000
ใช่เหรอมากกว่า
โอ้โห
8,000 นะเฮีย
ใช่นะ
เออ
นี่กูจับไป 8,000 น่ะมันขึ้น 8,000 น่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไอ้เฮียนี่เขาทิ้งระเบิดใส่กูไอ้เวน
อ๋อกูจับไปตัวขี่มอไซค์เมื่อกี้
เออเฮียนี่ป่วนเมืองเฮ้ยเร็วเร็วไปที่คุกขึ้นฮอมาขึ้นฮอขึ้นฮอ
ติดคอเฉย
มาไปลุมแม่งที่คุกไปเร็ว
เฮียรถตำรวจ รถตำรวจอับเลอร์เลย
ไอ้เหี้ยเขายิงกูทำเหี้ยอะไรกูพวกเดียวกับมึงเนี่ยเอ้าฮะมึงยิงกูทำเหี้ยอะไรฮะแล้วเขายิงกูทำไมอ่ะ
ไอ้กระโดดลงมาลงมากันนะมา
ไม่กันนั่น เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย วิ่งมันจับมันจับมัน
โอ้
เรสกูได้แล้วเนี่ยกด E ไปแล้วได้เปล่าวะ
ได้เงินปะ
ไม่รู้กูยิงมันก่อน
ไม่น่าได้ไม่น่าจะตายไปก่อน มึงยิงมันตายแล้วมึงก็วิ่งไปจับมันโดนได้อะไรใช่
<laughs> ชีวิตจริง
ไหม
<laughs> ชีวิตจริงไงสมจริงไหมล่ะ
มันต้องรู้ก่อนว่าอะไรอยู่ตรงไหน
อ๋อพอ
จะรู้ว่า
ตามหลังโจร
จับ ข้างหลังเมื่อกี้นี่หว่า ไปดูแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเทียบเลย
ไปข้างหน้าดีกว่าเถอะไง
คนเซตอะลามตรงไหนวะ
เจ้า เจ้ากูอยากได้ AK แล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมกูเป็นตำรวจดีกว่าทำไมกูต้องลงท่อด้วยวะ
เฮียของมึงอะไปดักคนในคุกคนในท่อ
สันดานโจรเนี่ย
ติดนิสัย
ลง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 จับจับจับ
ติดนิสัย
โอ้โหเหี้ยติดในตัด
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมันยางแตกแล้วปะทำไมมันเจอมัน
ใช่ เร็วทำไงก็ได้ให้กูมีเงินกูจะซื้อไอเค
เจอคุกซะแล้ว
เลยลงคุกมา ที่นี่แหละเราเป็นใหญ่เนี่ยมีอยู่2-3
เจอคุกอ่ะ
คนเนี่ย
เนี่ยมีคนอยู่ในโรงอาหาร3 คน
มา <laughs> ยิงคือแม่งเลยเหี้ยมันบอกว่า innocent ว่ะ
ใช่ไม่เป็นไรเรารอมันแหกเดี๋ยวมันก็ต้องแหก
เฮ้ยเรายิงมันให้ใกล้ตายเราไม่เสียอะไร เอาปะล่ะมึงเอาปะมาดิไอ้ไนท์เดี๋ยวให้มันจับตูดกูนะแล้วเดี๋ยวมึงยิงเลย
เอ้ยนี่มันสูตรเดิมด้วยว่ะให้มันจับตูดแล้วก็ยิงเลยเนี่ยกูจำได้
เร็วๆจับดิเร็วๆเอาดิจับดิ อ่ะ
กูจับมันบ่อยเกิน
กูจับมันโดน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็เข้าคุกเลย
เฮ้ยกลับเข้าไปเอาปืนเอ้า
เจ๊ กลายเป็นคนคุกไปแล้ว
ไม่ใช่กูไม่ใช่คนคุกกูไม่ใช่คนคุกไอ้เหี้ยกูเป็นคนคุก
เต้เต้คิดอะไรดีๆออกแล้ว
ที่อะไรอ่ะ
โจรน่ะมันต้องกลับฐานเสมอแล้วก็อยู่หน้าฐานเป็นไงแล้วมึงก็วางกับดักดักล้อระเบิดแล้วมึงก็จับมันเลย
ความคิดดีกูกลับไปเป็นตำรวจก่อน
เหี้ย ไม่กล้าเทเวอร์
กูนี่ละโทษกรรมตัวเองแล้วเฮ้ย
เอ
คุณแล้วเรา
ภูไฟอ่ะ
เฮ้ย <laughs> ดีเลยกันละขาด
มาไหนไป ข้ามได้ก็ข้ามข้ามไม่ไหวก็อย่า
gas station
โว้ย
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เฮ้ย
แปะ แปะ
นายช่วยกูด้วยกูจะตาย ไอ้โง่ลาลาลา
นี่จับแม่งเลย
แล้วมันอยู่หน้าฐานโจรปะใช่ปะ
ใช่อยู่หน้าฐานเดี๋ยว
ยิงปืนพยายามยิงปืนช็อตใส่แล้วก็จับมันอ่ะ
นายมึงไปดักทางนู้นดิไปดักอีกฝั่งอะ
ตรงไหนอะ
ดักทางเข้าตรงนู้น
นั่นไหนวะ
นี่ฝั่งนี้นี่
อันนี้อะกูวางไปแล้วเลย
ใช่ปะวางแล้วนี่ตรงเนี้ยตรงไหนคิดว่าไงวะ
เต้เรา
เหี้ยจริง
เต้เราแอบกันอย่างนี้เหมือนดานดักอะเหมือนดานดัก
นี่ ไอ้ไหนอยู่นี่เห็นกูว่ากูอยู่ข้างบนอะไอ้
เห็น
ดักมาเลยเนี่ย
นี่นี่เต้เต้เต้ลงมาตรงนี้ดีกว่าลองนี้เนียนลองนี้เนียน
มึง แป๊บนึงนะกูกำลังหาร่องที่มันออกมา
เฮ้ยนี่ไงใช่วะ
นี่
ใช่
เฮ้ยมันมาเอาเรา กูยิงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยคุณน่ะ
จะตายแล้ว
คุณน่ะโดนจับนะเออ
ดาดาดายิงแม่งเลย
เหี้ย
เบลอ
เบื่อ
เรื่องมันน้อยจัด
เบื่อ
ยิงเลยกูยิงเองแหละเหี้ยกับตายอ่ะ
เอ้ยพอปืนช็อตยิงมันตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกเราแม่งก็เนี่ยเลย
<laughs> โดนซุ่มจับ
เอางี้เดี๋ยวกูเป็นหน่วยที่แบบใช้ปืนจริงถ้าเกิดว่ามันจะหนีหรืออะไรแบบมันจะสวนอ่ะมึงใช้ปืนปลอมไปแล้วมึงก็จับ
ได้เดี๋ยวกูกลางที่เดิม
ได้
มันเห็นยังที่เขาบอกว่ามึงกับกูต่างกันแค่เสื้อผ้าอะ
เอ้าไอ้เหี้ยเกมนี้มันเสือกให้เลือกเป็นตำรวจเป็นโจรได้ไงแต่กูอ่ะสันดานโจร
จริง
ไอ้เชี่ยกูอยากได้เคกูขอจับได้ปะ
นะได้ได้ได้เดี๋ยวกูถือ
เออ
AK ให้
ได้มึงขึ้นมาประจำ
อ้าวมันวิ่งเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย
ฮะไม่ได้นี่
วิ่งเข้าไปข้างใน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ก็ไม่แน่นะเฮ้ยเข้าได้
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่นี้เข้าได้
แต่มันไม่มีคนเกิดใหม่ไงต้องมีคนตายก่อนอ่ะไม่งั้นมันไม่เกิดใหม่ ไอ้แจ็คมันหัวร้อนแล้วมั้งไม่มีคนไปเล่นเป็นตำรวจกับมันมันอยากให้พวกเราไปช่วยจับผู้ร้ายเหี้ยมันพวกเรามัวแต่มาแคมป์มันอะ
ใช่เหรอไอ้ที่ตำรวจมันเยอะนะแล้วมึงมาบ่นทำไมเกมใครเกมมันเปล่า
ไม่นะโรเกมเมอร์อีกแล้วเหรอ
เออ
ไอ้เต้เราไปแคมป์แต่ว่าไปแคมป์ในเมืองดีกว่านี่ไงมีรอแล้วนี่มา
ไปขึ้น
โอ้โจรแม่งท้าเราแล้วบอก museum
เดี๋ยวนะมันบอก museum เหรอ
ใช่คุยถึง museum แล้วเนี่ย
จะหลอกล่อเราเนี่ย
มาแล้ว เจอแล้วกูเจอแล้ว
เฮ้ยนั่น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 เต้ตรงไปเต้ตรงไป
museum มีไอ้มอไซค์ไอ้มอไซค์
กำ ลังขึ้นกำลังขึ้น เหินนะ ขออนุญาตลายเขานะครับ
มึง มึงไม่ขึ้นเหรอ
ขออนุญาตลายเขานะครับ เอางี้ดีกว่า
เอางี้เอางี้แล้วกันไอ้เหี้ย
จะลองปล้นเสร็จรอจับมันก็ได้นะท่าน
เออได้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 มันจะออกมาข้างหน้าใช่ไหม
ต้นตีนเหมือนกันนะดอกมาตรงสักตรง
เดี๋ยวดักซ้ายดักขวานะเอา taser
มันยิงมึง
เตรียมข้างหน้านะ
ออกแล้ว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 
เฮ้ยมันออกนั่นหลัง
แอบมุมแอบมุมแอบมุม
เรียบร้อย400เชี่ยมันมีอีกคนอ่ะ นี่ไงนี่นี่ เรียบร้อย1,100ยิงมันทิ้งด้วยยิง
ไปยิงไปยิง
นี่นี่นี่
เราสองคนเฮ้ยมึงรีบ spawn เร็วๆเลย
ตรงไหนตรงไหนอะไร
ทำไมใช่ไหมใคร
เนี่ยโจรแม่งขับรถกันอยู่เนี่ย
ไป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 
ขับอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ย
มีคนยิงกูอ่ะ
เฮ้ยโจรชนเลยชนชน เฮ้ยไอ้เชี่ย เชี่ยกูจะตายกูจะตาย
อ้าว
ตำรวจโปรดช่วยตำรวจโปรดช่วยไอ้เชี่ยกูโดน
อะไรวะเนี่ย
ที่ทำไมโจรมันนิ่งกันจังวะ
เออ เชี่ยไม่มันเลย
ดูไม่มี
โจรอยู่ใน
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเกิดขึ้น
เมืองอยู่ในเมืองเต็มเลย
ไอ้เชี่ยนี่โจรไอ้สัส
มีใครก็ไม่รู้ยิงกูจากที่รับตายเหรอ
เอ้ากูลงฮอมันจอดยัง
เรียบร้อยโดนกูจับ
โอ้ยใครยิงกูอีก
ไงกูจอดฮอไม่เป็น
ได้
แล้ว
400ขับรถต่อหน้ากูโดนกูเลยเนี่ย
แลมโบนิวกินี
ไม่มีใครปล้นเลยเหรอโดนกูเซตเต็มสวัสดเข้าจับนี่นิ่งเลย
ใช่เหรอเซตเต็มสวัสดอ่ะ
ไม่เราเมื่อกี้อะ
อ๋อ
ดักแม่งเลยไม่กล้าเล่นเลยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย คืออะไรอ่ะกูโดนหิมะกัดเหรอ
เออเริ่มลงไปเรื่อยใช่ไหมกูก็เป็นไงเนี่ยเนี่ยเริ่มลงอย่างแล้วเนี่ยเริ่มลง
เออ เออ
เอ้า
ใครมันโปรเฮียอะไรพวก
กูตายเลย
ใครเขายิงอะไรวะกูได้ยินเสียงยิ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 ง
ใช่กูตายเหมือนกัน ใครมันโปรอะไรวะ
เชี่ย มีคนแฮกลบหรอกเหรอ
เออคนแฮกโรบอกแน่เลยวะกูว่า
ใช่เหรอ
เชี่ยเอาสัตว์
เออ
ถ้าต้องแฮกถ้าต้องแฮกเพื่อมาสู้กับกูนี่ก็ไม่ไหวแล้ว
เออ กูตายรัวๆเลยเนี่ย
ว่ามีคนแฮกโรบอก
อ่ะกูอยู่ในป้อมตำรวจอ่ะดูดิกูว่ามันเป็นเพราะหิมะเปล่าหิมะ
เกี่ยวอ่ะ
เออเนี่ยกูอยู่ในป้อมไม่เป็นไรเนี่ย
เพราะมันยิงเข้าไปในป้อมไม่ได้ป่ะ
มันเป็นคนยังไงวะแฮกเกมอย่างเงี้ย
อยู่ข้างนอกอยู่รถก็ยังโดนแค่มันปล้นเพชรอยู่แต่กูหาไม่เจอเนี่ยกูโดนแล้ว
กูอยู่บนรถไม่โดนนะ
แฮกโรบอกอ่ะ
มันอยู่ดีมันก็เจ็บไม่รู้เจ็บเพราะอะไรไม่รู้
หิมะไงกูอยู่บนรถไม่โดนเลย
ไม่
อันนี้มันอยู่ตรงไหนวะนาย
กูยืนอยู่บนหลังคาเนี่ยกูมันเจ็บมันหายเจ็บแล้วเนี่ยกูยืนอยู่เฉยๆนะ
เขาอยู่ข้างนี่
กูเจ็บตั้งแต่ก่อนหิมะตกแล้ว
ได้เป็นเหมือนกัน
มันมีคนยิงวะ
เนี่ยเนี่ย
มันน่าจะมีคนยิงจากข้างบนปะ
เออเออเออกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วอะ
บนหลังคา
กูเพิ่งเกิด
รู้วะ
เออ
ใหม่กูยังตายเลย
อะไรเนี่ยเฮ้ยเกมไม่เห็นดีเลย
เนี่ย โปรในเกมอย่างนี้
เออเฮียกูว่ากูขยะแล้วนะแต่มึงแม่งขยะกว่ากูอีก
เรียบร้อย
ทิ้งทวน
โปรเกมอย่างนี้
เฮียเกม แม่งเฮียจะโปรอีกเหรอแย่แย่มากอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นเกมนี้โปรแล้วเราทำอะไรไม่ได้เฮีย
อืม บอกว่า เกมกระโปรงอย่าไปเล่น
<laughs>
โอ้ย
เออไปแล้วพอ
สนุกมากเลย
ลากันไปก่อน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Roblox อาชญากรอาชญากรรมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากๆเลยนะครับถ้าชอบก็สามารถกดไลค์หรือว่าถ้าอยากติดตามก็สามารถกด Subscribe ได้เลยนะครับหรือถ้าอยากแนะนำติชมก็สามารถทิ้ง comment ไว้ได้นะครับเพราะว่า comment ของทุกคนนะครับเป็นประโยชน์ในการพัฒนาช่องแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับผมมากๆเลยครับขอบคุณที่รับชมครับ